อือหือนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันคือเบเบดไก่นี่นะโอ้โหน่าเล่นจังเลย ไหนลองขุดบล็อกซิโอ้โหบินได้ด้วยเบเบดไก่กระพือปีกได้เดินวุบวุบฟุ้งฟิงโอ้โหน่ารักจังเลย แต่กระจาย ปัง เป็นไก่ย่าง5ดาวไปเลยเนี่ย
Let's go.
โอเค hello กราบสวัสดีสวีดาท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับเดอะไมไทยแลนด์กันอีกเช่นเคย และวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างเบเบดไก่นั่นเองที่มันวับวับฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวบินได้นะคะ ก็วิธีนี้มีมาตั้งแต่สมัย 0.2 หรือถึง 0.13 มานะคะ ก็มีมาตั้งแต่ยุคเนิ่นนานมาแล้วนะคะ ก็ อันดับแรกให้พกบล็อกหญ้านะคะ แล้วก็พก spawn chick ไข่ไก่นั่นเองนะคะ ส่วนดาบก็เอาไว้ตีไก่อย่างเดียวนะคะ ก็ อันดับแรกให้วางบล็อกหญ้าเข้าไปเลยนะคะ วางเข้าไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆโอเค แมบ ก็กะระยะประมาณความสูงประมาณแค่นี้แล้วกันนะคะ เพื่อความไวว่องไวแล้วกันนะคะ ก็เจาะรูตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ ขุดให้หมดเลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็ให้วาง spawn chicken หรือไข่ไก่นั่นเองค่ะ ให้กะระยะตรงมุมแหลมๆของสี่เหลี่ยมนะคะ ก็วางเข้าไปวางเข้าไป คือวางแล้วมันแตกก็ มันก็วางยากอยู่นิดนึงนะคะท่านผู้ชม คาดทิ้งเลย ให้กะระยะดีๆวาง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 แบบแตกอีกแล้วโอ้โหปวดหัวเลย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววางใหม่ได้ โอเคงับ ปึ๊บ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 ก็พยายามอย่าวางไวมากนะคะ ไม่งั้นวงมันจะแตกเลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกี่ตัวแล้วเนี่ย ถ้าใครวางได้เป็น100กว่าตัวนี่ก็สุดยอดจริงๆนะคะ เท่มาก มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ คือทางเราก็จะวางไว้แค่ น้อยๆอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะดูเป็นแบบ ก็คล้ายๆเบเบอยู่นิดนึงอ่ะ แต่มันไม่เยอะมากสิ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็วิธีก็มีอยู่แค่นี้ ส่วนต่อมายังไง ขุดบล็อกหญ้าลงไปเลย มันก็จะเป็นเบเบดไก่บินกระพือปีกได้นั่นเองนะคะ ก็แมบแมบแมบสุดท้ายพอมาตกถึงพื้นปุ๊บ แหลกทันทีเลยนะคะ ก็ไปป้วนเปี้ยนตามแถวสนามหญ้าไปอย่างนั้นนะคะ ก็เรื่องของมันนะคะ ก็สำหรับวิธีนี้ก็สามารถใช้เป็น ยังไงก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเบเบดหมูเบเบดน้องเขียวคิปเปอร์นั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีเบเบดน้องเอนเดอร์แมวก็มีได้นะคะ ก็ได้ทุกอย่างนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงพูดที่มันติดๆขัดๆไปนิดนึงนะคะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บายบาย